ร้าน KingNoob Shop บริการหาออฟไม่ว่าจะเป็นออฟระเบิด ออฟเงิน ออฟไฟ พร้อมทั้งยังมีบริการลงด่าน story และยังมีออนเพชร AFK Map All Star Tower Defense แบบ rate สุดคุ้ม ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ร้าน Hydra SHOP บริการกดเพชร map All Star rate สุดคุ้ม และยังมีบริการอื่นๆ ใน map Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นกด game pass กดผลหรือฟาร์มเวลและยังมี ID ไก่ตันขาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง ICEKHASA Channel และก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับ วันนี้ผมมารีวิวโกคู GT หรือว่าโกคูสีดาวที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัวอัปเดตสุดท้ายแล้วที่เข้ามานะครับ และก็เป็นตัวเดียวด้วยที่ เข้ามาเป็นสีดาวในอัปเดตครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ ก็คือผมได้ทำการรีวิวไปใน stream แล้ว อันนี้ก็จะเป็นคลิปแยกออกมานะครับ เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกันว่ามันจะเก่งไหมนะครับ ผมจะ buff เออร์วินให้ด้วยแล้วก็ buff ระยะให้ด้วยนะครับว่ามันจะโหดขึ้นไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะขอฟาร์มเงินก่อนสักครู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บตังค์ไว้ฟาร์มเงินแล้วก็มารอดูว่าโกคูมันจะโหดแค่ไหนนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย คือเข้ามาแล้วแหละ แต่ว่าก็ฟาร์มตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยดีกว่าวางไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 101 นะครับ วงอยู่ที่ 21 cooldown 6.5 วินะ อันนี้คือเวล1นะครับ วง AOE แบบเดิมนะครับ เอาขั้นต่อไปใช้ตังค์440 อัพไปเลย ปึ้ง พออัพมาขั้นที่ 1 นะครับ damage อยู่ที่ 202 นะครับ วงอยู่ที่ 21 นะครับ cooldown 6.5 วิเหมือนเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปใช้ตังค์550 นะครับ อัพไปเลย ปึ้ง อัพขั้นที่ 2 นะครับ damage อยู่ที่ 452 วงอยู่ที่ 21 นะครับ cooldown 6.5 วิ อัพขั้นที่ 3 ใช้ตังค์660 อัพไปเลย ปึ้ง อัพขั้นที่ 3 นะครับ วงก็เพิ่มขึ้นว่ะ damage อยู่ที่ 772 นะ วงอยู่ที่ 36 cooldown 6.5 วิ และมี skill ด้วยครับลองกด skill ดิ ปึ้ง เอาเฮ้ย สีผมเปลี่ยน เฮ้ย แปลงร่างเหรอ เยลูแปลงร่างครับท่านผู้ชม เฮ้ยเขามีการแปลงลงแปลงร่างแล้ว damage เพิ่มด้วย damage เพิ่มมาจาก 772 เพิ่มมา 1,772 เพิ่มมา 300 โอเค เพิ่มมา 300 นะครับ วงอยู่ที่ 36เอาวงก็เพิ่มนะครับ cooldown 3.5 วิ อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็คือถ้าเกิดเรากด skill เนี่ย damage เพิ่มมา 300 แล้วก็ จะลด cooldown วิ 3 วิ โอเคนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเราอัพไปเวล 80 เนี่ย การกด skill มันอาจจะเพิ่ม damage เพิ่มก็ได้นะครับ โอเคเนาะ ต่อไปนะครับ อัพขั้นที่ 4 ใช้ตังค์880 ปึ้ง พออัพขั้นที่ 4 นะครับ damage อยู่ที่ 1,322 นะ วงอยู่ที่ 36 เหมือนเดิม cooldown 6.5 วิ เดี๋ยวเรากด skill กันบ้าง ปึ้ง พอกด skill แล้วจาก 1,300 ก็มาเป็น 1,622 นะครับ ประมาณนี้ มันเพิ่ม 300 นั่นแหละ เอาง่ายๆเลยนะครับ โอเค อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้ตังค์880 นะครับ ปึ้ง โอเค อัพขั้นที่ 5 นะครับ damage อยู่ที่ 422 นะ วง 36 นะครับ cooldown 6.5 วิ แล้วก็ skill ยังไม่ดีนะครับ คือ skill เนี่ยรีประมาณ 40 ถึง 60 นาที ไม่แน่ใจแต่ผมจับเวลาดูประมาณนี้แหละ ประมาณ 1 นาทีนะครับ ประมาณ 1 นาที ไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูว่า ดำมันจะรี skill ตอนไหน แล้วผมไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่กี่นาทีนะ เดี๋ยวผมลองจับเวลาดูนะครับ โอเค เดี๋ยวกดจับเวลาดูนะ แป๊บนึงนะคนดู เดี๋ยวผมลองจับเวลาดูด้วยนะครับว่า skill เนี่ยมันอยู่ได้นานเท่าไหร่นะ ผมอยากให้มันอยู่ได้สัก 20 วิไหม หรือเท่าไหร่ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากด skill เลย ปึ้ง โอเคครับ มาดูว่าดาร์ก damage 2,400นะครับ เพิ่มมา 2,700 ลิ้นพันหน่อย แล้วก็ cooldown 3.5 วิ อุ้ย ถือว่าแรงนะครับ ถือว่าแรงนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า skill จะหมด skill หมดตอนไหน skill หมด 10 วิ skill อยู่ 10 วินะครับ แล้วก็ skill รี ประมาณ 1 นาทีหรือ 60 วิประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาลอง buff เออร์วินให้ด้วย แล้วก็ลอง buff ระยะให้ด้วยนะครับว่า มันจะเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนนี้มันจะข้าม wave แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลอง buff ให้ดู ปึ๊บปึ๊บ โดนไหมเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวมี buff อะไรให้ด้วยอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเริ่ม buff เลยดีกว่า ปัง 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 แล้วก็ปึ๊บ โอเคครับ พอ buff damage แล้ว แล้วกด skill ด้วยอ่ะ พอ buff damage แล้วกด skill ด้วย damage ตันอยู่ที่700เอ้ย7,566 นะครับ วงอยู่ที่ 48 cooldown 3.5 วิ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ โกคู GT นะครับ อาจจะไม่ได้รีวิวดีอะไรมาก แต่ว่าคือผมเบลอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับโกคู GT อาจจะลิ้นพันหน่อยนะครับ แต่ว่า damage ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ที่ 7,500 นะ อันนี้คือเวล1นะครับ โอเค พอ กลับมาเป็นร่างธรรมดาเนี่ยก็ damage จะอยู่ที่ 7,266 นะครับ และถ้าเกิดไม่ buff ก็อยู่ที่ 2,422 นะ แต่ว่าเรื่อง skill มันคือดีมากเลยครับคนดูดิ skill มันลดแบบลด cooldown 3 วิอ่ะ เออ แล้วก็เดี๋ยว buff วงให้ด้วยว่าวงเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเพียงใดนะครับ โอเค โอเค วงใหญ่ขึ้นมา 48 นะ ก็ใหญ่นะครับ ใหญ่อยู่ ผมว่าดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ โกคู GT เรานะครับ อาจจะไม่ได้รีวิวอะไรดีมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาครับผม